เจริญพร
โอ้กราบนมัสการครับผม
จ้าเจริญพรพอดีเอ่อ อันแล้วเราพอดีพร้อมแล้วเนาะ
ครับพร้อมแล้วครับ
พร้อมเราจังสิเด้อขอเจริญพรไปยัง เอฟ ซี ทุกคน ที่ฟังรายการของ พ่อเฮงรุ่งเรือง ในขณะนี้เสียงดังฟังชัดและก็อีกอย่างหนึ่งกะ ผู้ใดโทรไปหากะโทรไปถามข่าวกับว่าได้เบอร์โทรกับพ่อเฮงเออดีใจดอกได้บุญได้กุศลอยู่
ครับ
ตอนนี้เด้อตอนนี้บอกข่าวหน่อยหลวงหลวงปู่ปราสาทนี่ตอนนี้มาธุดงค์กับพระสี่ห้ารูปตอนนี้อยู่หลังเขา หลังเขานี่คือเขาไอ้ อำเภอสามเง่าแม่เขาพูดง่ายๆว่าเป็น อ่าหลังเขื่อนภูมิพลเนาะ
ครับ
หลังเขื่อนภูมิพลเอ่อ เอ่อจังหวัดตากเนี่ยแต่ว่าเป็นหลังเขื่อนภูมิพลอำเภอสามเง่ากับบินบาตได้สองมือแล้วพอดีก็เลยบอกข่าวจะหน่อยว่า
อืม
พระธุดงค์นี่ก็มานำกัน เพิ่นหนาวเพิ่นเลยมรณภาพในเต็นท์นะไปปลุกที่ไหนก็บ่ฮู้เมื่อเอิ้นได้บ่ได้ฮู้ไปบิณฑบาตบัดได้แท้เพิ่นมรณะเมื่อเช้านี่นะ
อ๋อไม่ไม่สดๆเลยครับ
สมือสุเว้นก็เลยไปไปบิณฑบาตนำกันอยู่ดอกแต่ว่าเมื่อเช้านี่เพิ่นเลยเสีย พอดีได้จังหวะไม่บอกข่าวซื่อๆดอกเพิ่นเป็นคน เอ่อจังหวัดอุดรธานีนะเป็นคนอุดรอยู่ เอ่อ ใกล้ๆทางบ้านนี่ล่ะออกทางบ้านตาดบ้านจันนี่ล่ะแต่ว่ายังรายละเอียดจังใดใบสุทธิเราใดใบหยังเรายังบ่ฮู้แต่ว่า เราก็อยู่นำกันซุมื้อมาธุดงค์อยู่หลังเขื่อนภูมิพลเราก็นอนเสียชีวิตอยู่ในเต็นท์
อื ม
ฉะนั้นก็บอกญาติโยมจักหน่อยและก็ข้อที่สอง ข่าวดีสำหรับญาติโยมเด้อ อันนี้คือเรื่องจริงนี่เป็นการกุศล ถ้าญาติโยมอยากได้คาถาถูกหวยคือว่าเฮาจมแล้วก็ก่อนนอน เอ่อไหว้พระก็นอนจมแล้วคาถาเก้าจบแล้วก็นอนหลับไปฝันดีแล้วก็ก่อนที่ซื้อหวยหรือยังนี่บ่บ่แม่นบ่แม่นอวดอุตริที่เว้าความจริงว่าเห็นกับตามาหลายแล้วหลวงหลวงหลวงพ่อปราสาทนี่ล่ะ ทดลองมาแล้วนะคือคือหวยเป็นคาถาจมเอ่อถูกหวยนะมันมีอยู่มีเรื่องจริงเลยเนี่ยนะถ้าผู้ใดอยากได้ก็โทรมาเด้อมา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 ขอได้ ก็ศูนย์หกสอง
ครับ
หนึ่งศูนย์เจ็ด หกหนึ่งหนึ่งห้าคือเก้าล่ะจะคาถาถูกหวยว่าจังซี่นะให้บอกชัดเจน
ครับ
ส่วนว่าน้ำมันน้ำมันเลี้ยงผากับพอมีอยู่ของจริงน้ำมันเลี้ยงผาจากแม่สอดนะกาของจริงกับมีอยู่เอาผ่านไปหันเข้าเรื่องเอ่อเลขไงเนาะบัดนี้เนาะ
ครับผม
บ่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 ว่าเลขกันรายการของพ่อเฮงบ่ต้องเว้าเลขไอ้ลาวหรอก เลขไงผู้เพิ่นเอ่อผู้เพิ่นมรณะนี่เพิ่นก็มักคือกันเพิ่นก่อนเพิ่นดีมือว่านนี่เว้าคุยกันดีๆอยู่แล้วว่า แล้วว่าอายุผมนี่ก็ อายุผมนี่คันได้มันได้เจ็ดสิบแปดสิบเพิ่นก็บ่เสียดายดอกเราก็คุยกันเยอะเรามักม่วนน่ะนะ
ครับ
สรุปแล้วว่าเราก็มรณภาพแล้วมื้อมื้อนี่กำลังสิเอาเอาเอาศพหรือว่าเอาสังขารเรานี่กลับบ้านให้บ่ได้ตึงเพิ่นเอากลับส่งบ้านว่าอุดรพุ่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าผู้ขาก็กำนี้กำลังนั่งปรึกษากันอยู่น่ะอยู่หลังเขื่อนภูมิพลอำเภอสามเงาเนี่ยจังหวัดตากเอ่อมันเป็นจังซี่คือว่าก่อนหน้านั้นน่ะมื้อคืนคืนก่อนมานอนคืนแรกเนี่ยนะมีนั่นมาหามีผู้เฒ่ามาหาคนหนึ่งมาหาบ่แม่นฝันในเรื่องจริงเลยมาหาประมาณสักสองทุ่มกว่าน่ะว่าหลวงพ่อหลวงพ่อพะนะอยู่เต็นท์ใดน้อพะนะอ่าอยู่เต็นท์นี่ล่ะโยมเลยตอบเราเลยไปหาแล้วว่าเราเลยเขียนยื่นเลขให้ไหมเขียนเลขสามโตนะแล้วเขียนสีแดงอย่างดีเนี่ยจักสิออกบอกเด้อเขียนงามขนาดเลยเป็นเลขอ่าหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดนะ
ครับ เป็นหกหนึ่งเจ็ด
อืมแล้วก็หนึ่งหกเจ็ดเจ็ดหนึ่งหกเราเขียนเท่านี้แหละเราเขียนเราเขียนเท่านี้แหละเราก็ยื่นให้ดีเด้อให้ไปบอกโยมในพนะงวดวันที่สิบเจ็ดนี่แหละพนะฉะนั้นก็บ่แม่นฝันในเรื่องจริงนี่เป็นผู้เฒ่าบัดนี้พอเดินน้ำก้นผันบ่เห็นหายไปเลยไหมหายไปเลยจักเราไปใส่หรือมันคนหรือมันอันนั้นบาบูจักคือเจ้าทีเพิ่นก็บ่รู้จักเนาะเพราะว่าจำได้ว่าหลังเขาหลังเขาหลังเขื่อนภูมิพลนี่เคยมานอนเที่นึงเด้ตั้งสมัยปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
อืม
หกสิบสี่ได้สามตัวตรงๆได้อยู่บ่งนี่โยมก็ถือหลายอยู่นะ
อืม ครับ
แล้วเลยชวนกันมาเนี่ยมานอนอยู่นี่ล่ะนอนอยู่นี่กะว่าจักที่หามือเฮาจังเดินไปทางหน้านะก็เลยเล่ามาเสียมรณากรนภาน่ะพานั้นถือว่าสุดใจพาสุดใจแต่ว่าชื่อจริงนามสกุลจริงรายละเอียดสิติดตามอยู่แต่ว่าบ้านอยู่อุดรนะผู้เพิ่นเสียไปนะ
อาอายุ
นะ ฉะนั้นก็บอกญาติโยมเด้
อายุเพิ่นจักปีก็ครับ
อ อายุเล่านี่อายุเล่านี่รู้สึกว่าสิเป็นเอ่อสี่สิบสามปี
เอาท่านท่านได้อันเท่าตัวเนี่ย
บ่คนหนุ่มๆอยู่บวชได้สามพรรษาหนึ่งห่างจากไปน้ำมู
อืม
สามพรรษาพรรษาสี่สี่เขานี่แหละแต่ว่าอยากไปน้ำมูอยากเอ่อไปน้ำมูมูกันไปสามสี่คนกันนั่นแหละแต่ว่าไปร่วมกันนัดกันนั่นแหละก็ไปเดินธุดงค์กันก็สิขึ้นไปเชียงรายนะ
อืม
กะว่าไปเชียงรายไปพุ่นละไปไหว้ครูบาอาจารย์ทางเหนือทางเชียงรายมันหลายเนาะครูบาอาจารย์เฮาอีสานบ้านเฮาไปทางเชียงเชียงรายทางเหนือน่ะนะ
ครับ
ย้ำอีกทีหนึ่งเด้อมรณภาพเพิ่นก็อายุสี่สิบสามปีโทรศัพท์หลวงปู่ได้ผู้ใดอยากได้คาถาถูกหวยนะนะใครโทรหารถสิสิส่งให้นะนะการนั้นขอจะเลื่อนพ
ครับ เอาปูปูปูครับ
ร
เดี๋ยวครับ
จ้า
ย้ำย้ำย้ำเบอร์โทรอีกแน่ผมเดี๋ยวผมลงให้
เออ โอ้เบอร์โทรศัพท์ของหลวงปู่ก็ศูนย์หกสอง หนึ่งศูนย์เจ็ด หกหนึ่งหนึ่งห้า
หนึ่งศูนย์เจ็ด
หกหนึ่งหนึ่งห้า
หก หนึ่ง หนึ่งห้า
ก็ก็ต้องไอ้ศูนย์หกสองก่อนเด้อศูนย์หกสอง หนึ่งศูนย์เจ็ดหกหนึ่งหนึ่งห้าเด้อ
ครับ
อ่าย้ำย้ำฉันโทรไปโลดแล้วก็เลี้ยงนั่นเป็น เป็นแม่ทางเด้อเลี้ยงที่เอ่อพ่อเฒ่า นุ่งผ้ามาห่มมาให้น่ะเขียนมาให้หกหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหกนี่ยังนั่นน่ะนะ
ครับ
สามตัวนี่ซื้อเอาแต่ก็ขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคนโชคดีก็จากได้คาถาก็โทรไปแต่ก็ส่งให้ถ้าผู้มีไล่ส่งให้ทางไล่ถ้าผู้บ่มีไล่ก็ที่จะบอกให้เขียนเอานะ นะ
ครับ
ขอให้โชคดีก็ขอให้ถูกหวยถูกผู้ทุกคนแต่พระที่เพิ่น มรณภาพตอนนี้ปอนตึงเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะรถอยู่นี่เต็มนี่กำลังเสียวขึ้นรถกำลังส่งเมื่อบ้านอุดรพุ่นละนะ
อืมครับ
อายุเพิ่นที่สามปีพอดีสามพรรษาหนึ่งดอกพระไม่พระบวชสามพรรษาหนึ่งนะ
ครับ
ขอให้โยมทุกโชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อขอเจริญพร
ครับผมกราบนมัสการครับผม อ่ะก็ตามเรื่องราวที่ปู่เพิ่นเว้าสู่ฟังนะครับเพิ่นก็ว่ามี พระที่ไปธุดงค์เพิ่นมรณภาพ อายุสี่สิบสามปีว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าแนวทางนะครับ ที่ มีคนมาเขียนให้เพิ่นนะครับ เป็นหนึ่งหก เป็นหกหนึ่งเจ็ดนะครับแล้วก็เจ็ดหนึ่งหกเขากลับไปกลับมานะครับเนาะแล้วก็หนึ่งหกเจ็ด อายุของพระที่เพิ่นมรณภาพก็คือสี่สิบสามปีนะครับข้างล่างก็เป็นเบอร์โทรของปู่นะครับผู้ใดอยาก ได้ข่าวสารต่างๆหรือว่าผู้ใดอยาก โทรไปคุยกับเพิ่นก็ไปตามเบอร์นี้นะครับ ให้ไว้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ให้ไว้เป็นแนวทางให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอาขอให้พี่น้องท่านผู้ชม อยู่ดีมีแฮงให้สุขๆมันๆให้ร่ำๆรวยๆครับ เดี๋ยวจะมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ